สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวบุญมามาอยู่ที่ สวนของพี่ชายเนาะครับเนาะสวนผักใน ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะว่า หลังจากที่เราปลูกก่อนหน้านี้ว่าคืบหน้าเป็นจั่งใดแหน่เนาะผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ มื้อนี้พี่ชายก็บ่ได้อยู่นาดอกครับ เลากลับบ้านไปแล้ว ผมก็สิมาเบิ่งว่ามีหยังแหน่หลังจากที่ผมเคยถ่ายไปแล้ว พาพี่น้องไปเบิ่งกันครับ อันนี้ก็พริกครับ ที่ก็เคยถ่ายครั้งแรกไปเนาะ ถัดจากนั้นก็เป็นแมงลักครับกำลังใหญ่ครับ นะครับ เห็นถาดๆนั่นก็คือเบี้ยผักครับ น่าจะเป็นผักกาด บ่อย่างหลายเลยครับเบี้ยผัก ถัดมานี่ก็เป็นหอม ผักชีครับผักชีเราก็ เก็บไปขาย แต่ก่อนหน้านี้ผมถ่ายคลิปไปแล้วก็หลายเนาะบักหลายเลยแหละครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวเพราะว่าเราเก็บขายไป หอม หอมก็อยู่ครับ แต่ที่หายไปก็คือผักกาด <laughs> มาเบิ่งถั่วเลยครับพี่น้องถั่วสิเป็นจั่งใดนี่ ถั่วกำลังหน่วยครับ หน่วยนี่น้อยๆหนึ่ง <laughs> อันนี้หน่วยน้อยๆหนึ่งครับกำลังเป็นหน่วย อันหอมรู้สึกว่า หอมรู้สึกว่าสิลงหัวเด้อพี่น้อง เป็นหัวแดงๆขึ้นมาแล้ว เออ หอมเป็นหัวแล้วครับ อันนี้หอมอิหยังคือเป็นคือเป็นหัวจั่งซี้ โอ้พี่น้องเนาะ หัวออกขาวๆ หัวออกขาวๆแต่ว่างามอยู่ครับ ถัดไปนั่นก็เป็น กระเทียมครับกระเทียม ถัดจากนั้นไปก็เป็นคอกงัวเรา <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนผักคือกันครับในคูสระน้อยๆของเรา ก็สิมี มะเขือพวงครับ กล้วยหน่อไม้ครับ ถัดไปก็สิเป็น บักถั่วครับถั่วกำลังกำลังงามครับ เป็นแถวไว้พุ่นครับบักถั่ว นี่ครับสระน้ำ ปลาก็หลายอยู่เดะนี่สระนี่ ปลาแล้วเพราะว่าเราสูบไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะจับมีตัวใหญ่ผมเคยถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งแล้วสระนี่ล่ะ เนี่ยบักถั่วครับพี่น้อง ถั่วอีกบ่โดนก็ได้กินครับ ถั่วข้าง นี่ก็เป็นม่อนมัน บักพร้าวบักหยังก็มีครับกล้วยเกยก็มีครับพี่น้อง นี่แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาถ้าถ้าบ่ขี้คร้านนะพี่น้องบ่อึดอยู่อึดกินดอก มองนี้ก็เป็นผักชีครับ อันนี้น่าจะเป็นผักชีลาวกำลังขึ้นครับแปลงน้อยๆครับ แปลงกำลังน่ารักเลยแต่ที่ตะปุ๊กนึงครับพี่น้องแปลง นี่ก็จะเป็น ผักชีชีจีน นี่ผักชีจีน อันนี้น่าจะเป็นผักผักกาด หรือไม่ก็กวางตุ้งก็นั่นแหละพี่น้องผักกาดน่าจะเป็นผักกาด น่าจะเป็น เป็นผักกาด แปลงนิดหน่อยแต่ว่าน่ารักเลยครับพี่น้องกำลังงามเลยครับ ไอ้ลุ่มๆนี่ที่เห็นนี่ข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นบักอึนะพี่น้อง เว้ยไก่นะ เห็นบ่พี่น้องกำลังขึ้น <laughs> น่าจะเป็นบักอึบ่บักอึกับแตงครับ อันนี้ที่ผมไถมันนั้นนะพี่น้อง ที่ผมไถมาซอยพี่ชายไถ ปลูกถั่วครับพี่น้อง ถั่วก็กำลังขึ้น นี่ครับถั่ว กำลังขึ้นครับ หลายอยู่เลยขึ้นจะดอยจะแดเต็มอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นแบบห่างๆนะ เป็นบักถั่วแบบ บ่ต้องรดน้ำนะครับเพิ่นบักถั่ว บักถั่ว ถั่ว บักถั่วที่มันอยู่ในเตี้ยๆเป็นคือบักถั่วพันธุ์เตี้ย บ้านผมเอิ้นบักถั่วนาง เนี่ยพี่น้องผักชีที่ผมซอยพี่นาปลูก ขึ้นแล้วได้นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นไวกันเนี่ย ปลูกไปว่าพอถึง นาสิอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งขึ้นแล้วพี่น้อง สองแปลง นี่สองแปลงนี่ขึ้นแล้ว แปลงนี้เป็นผักชีครับผักชีน่าจะเป็นผักชีจีน กำลังขึ้นกัน ไอ้ถัดไปนั่นก็เป็นผักบุ้งเนาะครับนะ ผักบุ้งสองแปลง ถัดไปผลก็เป็นแปลงผักกาด อาจจะเป็นผักกาดเขียว นี่ครับผักบุ้งกำลังขึ้นครับ ผักบุ้งขึ้นเร็วกันแป๊บเดียวขึ้นถ้ารดน้ำดีๆนี่ พุงเอาพุงเอาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็เป็น ผักบุ้งกัน แปลงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นกวางตุ้งเนาะ เพราะว่าผมเห็นป่ายอยู่ <laughs> ผมเห็นป่ายกวางตุ้ง กวางกวางตุ้งดอก <laughs> นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ถัดไปก็เป็นป่าอ้อยเนาะครับ นั่นแหละครับนั่นครับพวกทั่วพี่ชายปลูกไว้พี่ชายละวานมื้อนั้นที่ผมไถไถไถซอยเรา ขึ้นแล้วเห็นบ่ บางบางบ่อนก็ถี่บางบ่อนก็ห่าง อืมทำนี้โอ้ถ้าแม่นถ้ามันเหมือนนี่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พื้นที่เราก็สองไร่กว่าไปถ้าหมดนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเดะนี่ ทนทนเก็บกินดอกทนกินทนขายดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ถ้าขยันก็บ่อึดกินดอกครับ ถ้าขี้คร้านก็บ่ได้กิน <laughs> ประมาณนั้นน่ะ ถ้าขี้คร้านก็ซื้อซื้อแต่เขากินนะครับพี่น้อง บ่ซื้อก็หาขอเขาก็ประมาณนั้นแหละครับ ปลาซ่านี่ก็หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยปลาซ่านี่ หลายเติบแต่ ผมเคยถ่ายไปครั้งหนึ่งเนาะตอนสูบปลา มีมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ร้อนๆพี่น้องมื้อนี้อากาศ รู้สึกว่า มีลมอยู่น้อยๆแต่ว่าก็แดดร้อน จั่งซี้อะเนาะ บ้านเราเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่นี่แหละ <laughs> ปรับตัวทันก็ทันพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามให้ ผมในเด้อครับให้ช่องไอ้ บ่าวบุญมาในเด้อครับเด้อ ให้เป็นกำลังใจในคลิปครั้งต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ